สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ พาเพื่อนๆมาดู ดอกของต้นมะปรางนะครับ แล้วก็ต้นมะยงชิดเนาะปีนี้คือปีผลผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมะปรางสวนบ้านพันไม้พอเพียงออกดอกแล้วครับ ดอกที่ออกร่วงแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นสีดำแล้ว นี่นะครับ สักหน่อยเขาก็จะติดลูกมานะครับ ไม่รู้ปีนี้ดอกเยอะมากเนี่ยนะครับ อันนี้คือดอกที่ยังไม่ร่วงนะ นี่นะครับ ดอกที่ยังไม่ร่วงนะ ไม่รู้จะติดลูกเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักลูกเล็ก ๆ นะครับ ก็จะโผล่มานะครับ มันปีนี้ดอกเยอะนะครับเนาะมาดูทางนี้ครับมาเพื่อนๆมา เราจะมีมะปรางเยอะนะครับ เพื่อนๆลองส่องไปนะครับ นี่นะครับมะยงชิดนะครับ นี่นะครับมะยงชิด ดอกร่วงแล้วนะครับ เพื่อนๆ ปีนี้มะยงชิดก็ดอกเยอะนะครับ โล่งขึ้นเยอะเลย นี่นะครับ ลักษณะของสวนเรานะครับ ก็จะอยู่ริมสระนะครับ ริมคลองตรงนี้นะเพื่อนๆ เป็นตัวบ้านนะครับ เป็นสวนหลังบ้านเนาะนะครับ เป็นสวนผลไม้เล็ก ๆ นะครับ สำหรับทานแล้วก็แบ่งปันญาติพี่น้องนะครับ เพื่อนๆได้นะครับ นิดหน่อยเนาะ นะครับ เดี๋ยวมาดู พืชในสวนผลไม้ของเรากันครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่คือส้มโอทองดีครับเพื่อนๆ มาด้านนี้เลยครับ นี่คือ พุทราสามรสนะครับ ปลูกมาห้าหกปีแล้วนะครับ พุทราต้นนี้ปลูกมาห้าหกปีแต่ยังไม่ติดลูกนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ มีความรู้แลกเปลี่ยนหรือ มีเทคนิคนะครับ การทำให้พุทราติดลูกได้ก็สามารถแนะนำเราได้นะครับ มาดูด้านนี้ครับเพื่อนๆ ต้นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเงาะนะครับ เงาะนี่ก็ปลูกมาหลายปีแล้วครับห้าปีหกปีเหมือนกันนะครับ นี่คือเงาะนะครับ ก่อนหน้านี้เขาจะจมอยู่ในป่าหญ้านะครับ ต้นเขาสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ นี่นะครับ เงาะครับเพื่อนๆ ด้านนี้ก็เป็นทุเรียนครับ ทุเรียนปลูกเมล็ดนะครับ มีอุบิเหตุนิดหน่อยครับ เมื่อช่วงปลายฝนนี่นะครับ ต้นของ อ้อยนะครับ ล้มใส่ยอดเขาหักครึ่งเลยครับ ตอนแรกต้นโตไปนู่นแล้วครับผม หักง่ายนะครับ ทุเรียนเป็นพืชที่หักง่าย บอบบางอยู่นะครับเพื่อนๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ครับ เดี๋ยวเรามีมังคุดนะครับ มังคุดนี่ครับ ต้นนี้ปลูกสองสามปีแล้วครับมาดูที่ต้นนี้ครับ นี่ครับ ต้นนี้ปลูกก่อนต้นนั้นประมาณสามปีครับ นี่สูงท่วมหัวแล้วเนาะ ก็ใช้เวลาสักพักนะครับ ให้เขาฟอร์มตัว มังคุดนะครับ นี่คืออ่าครับ นี่คือขนุนนะครับ ขนุนเพาะเมล็ดของเรา เป็นขนุนที่เนื้อหนามากนะครับ กินแล้วอร่อย เราก็เลยคันไม้คันมือครับ ก็มาเพาะลงถุงแล้วก็ปลูกนะครับ นะครับเพื่อนๆ ส้มโอครับ ทองดีครับ พอต้นไม้เริ่มโตนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าหญ้าก็ไม่ค่อยเกิดแล้วนะครับ ทางด้านโน้นดูนะครับ เราก็จะคลุมหญ้าได้นะเนาะ เดี๋ยวพอไม้ผลเราโตนะครับ ไม้ป่าบางส่วนก็จะถูกนำออกไปนะครับ เพื่อนๆ มาดูด้านนี้ครับ อันนี้โอ้ยโดนตัดไปละ ว่าแล้วมันโตอยู่นะ นี่นะครับ เป็นอ่ามาจากชุมพรนะครับ น่าจะเป็นลูก ลูกอะไรนะ ชุมพร มะเดื่อชุมพรเอ่อนะครับ ต้นโตแล้วแหละ แต่มาถูกการตัดแต่งต้นไปนะครับ มะเดื่อชุมพรนะครับ มาทางนี้เพื่อนๆ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปปลูกที่สวน นี่คือปลวกผักหวานของเรานะครับ โอ้ มีเถาวัลย์เยอะมากนะเพื่อนนะ นี่นะครับ นี่คือต้นแดงนะครับ ที่ปลูกเป็นพี่เลี้ยงต้นผักหวานนะครับ แต่ว่าถูกเถาวัลย์กดลงต่ำเลยครับเพื่อนๆ ช่วยเขาก่อน เขาจะได้ตั้งหัวตั้งตัวได้เนาะ นี่นะครับ ปลวกผักหวานพร้อมพี่เลี้ยงนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ย เทคนิคการจัดการนะครับ เพื่อนๆ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเขาก็ชอบปลวกที่สะอาดนะครับ ต้นพืชพี่เลี้ยงถูกตัดออกหมดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผักหวานของเราก็จะเฉาลงไปเรื่อยๆนะครับเนาะดังนั้นนะครับ ผักหวานต้องมีพี่เลี้ยงนะครับเนาะอย่าตัดพืชพี่เลี้ยงเขาออกนะครับ นี่นะครับปลวกผักหวานเนาะเดี๋ยวเราจะค่อยมาดูแลอีกทีนะครับ ตอนที่ได้รับอนุญาตนะครับเพื่อนๆอ่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ บ้านพันไม้พอเพียงเนาะพาเพื่อนๆมาดูสวนคร่าวๆนะครับ เป็นสวนผลไม้หลังบ้านของเราเนาะก็ปลูกกันหลายอย่างมีผลไม้หลายชนิดมีผักยืนต้นหลายชนิดนะครับ ที่เป็นผักร้อยปีของเราเนาะนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจกดติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของเราเนาะเพื่อนๆนะครับแลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับ เพิ่มความรู้เพิ่มทักษะนะครับในการดูแลพืช ผลไม้นะครับ เพราะเราเป็นแบบปลูกง่ายๆ ดูแลกันง่าย ๆนะครับ ก็ไม่ได้มีเทคนิคเพิ่มเติมอะไรนะครับ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย